นี่คร
สวัสดีครัับยินดีต้อนรับสู่
บ
Paul's Selection ช่องของคนช่างเลือกนะ วันนี้พอมากับน้องแมน
ครับ ครับ
อีกสักคลิปหนึ่ง
ฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วพอจะเดาได้ไหมว่านี่คือเราดู เราเราเป็นการจัดไม่ได้ตามโน้ตและไม่ได้ตามแบรนด์ด้วยแต่เป็นการจัดตามคนปรุง
ใช่ อืม อืมแต่ทำคนปรุง
คนปรุงคนนี้ชื่อว่า หันหน้าเขา
อ่ะหันผิดหันผิด
หันผิดด้าน
คนปรุงเขาชื่อว่าอะไรครับ
คนปรุงคนนี้ชื่อ Jean-Christophe Herault
Jean-Christophe Herault
Herault
เฮโรด
แอร์หรือแอโรล
เฮโรด
เป็นคนฝรั่งเศส
คนที่ทำให้น้ำหอม แบรนด์นี้ดังเป็นพลุแตก นั่นก็คือ Creed
Creed Aventus
กลิ่น Aventus นั่นเอง
ใช่
นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ ก็เป็น niche brand ที่เขาว่าเก่าแก่มีเรื่องราว story เรียนแดราชวงศ์ กันมานานแล้วจนกระทั่งมีการ
อืม
launch กลิ่น Aventus ออกมา
อืมเดี๋ยวแล้ว
แล้ว
Aventus ออกมากี่ปีพี่บอ
โอ้ จะยี่สิบปีแล้วไหม
มีมานานเลยยังจะยี่สิบปีแล้วเหรอ แสดงว่าคนคนนี้ก็ปรุงกลิ่นนี้มาตั้งแต่ยี่สิบปีก่อนเหรอ จริงเหรอ
ประมาณนั้นคือไม่ได้มีอะไรเช็คตรงนี้ไม่ได้เต็มด้วย
เออ ไม่ได้เตรียม
แต่ว่าแต่นานนานเพราะว่า ตัวเนี้ย
อืม
ครบรอบสิบปี
อื
Aventus
ม
ช่วงนี้อันนี้น่าจะปีสองพันยี่สิบ
กว่ากว่าปะ
ยี่สิบเอ็ดมั้ยยี่สิบสอง
อ่า
something เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะออกมาแบบรุ่นแรกอาจจะสองพันสิบเอ็ด
อืม
somewhere there
อืม
ประมาณนั้น ก็แต่ Creed มีมานานแหละ ซึ่งเรื่องจริงหรือไม่จริงยังไงก็
อ่าเขาก็ตีกันยับเลยนะในแบบในกลุ่ม community ฝรั่งว่าเออ Creed มันไม่ได้มีขนาดนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราไม่คุย
อืม
<laughs> อันนี้เราจะคุยแค่คนที่ปรุงกลิ่นนี้
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเขาเก็บเป็นความลับมาสักพักหนึ่งนะว่าใครปรุงเขาไม่เขาไม่ยอมบอก
อ่า อืม อืมอืม ไม่ยอมบอกจนมัน
หลุดออกมา หรือจนสุดท้ายต้องออกมายอมรับ
<laughs> อ่า
หรือหรือปัจจุบันแบรนด์ก็ยังไม่ออกมายอมรับมาไม่แน่ใจคือมันมันมีดราม่าเยอะแยะไปหมดแต่ว่าเอาอันนี้คืออ้างอิงจากฐานข้อมูลใน
หรอ อืม
Fragrantica นะครับใน
อืมอืมอืมว่าคนนี้เป็นคนปรุง
ในเว็บ ใช่ชื่อ Jean-Christophe Herault ซึ่งคนนี้เนี่ยกำลังจะมาเมืองไทย
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
แบรนด์คนไทย
มิดนั่นเองนะฮะ
MITH Made in Thailand เป็นอะไรที่แบบเราภูมิใจอ่ะ
สุดยอด ใช่
มากๆ
เออเขาพาเขาพา perfumer ระดับโลกมาแบบที่ประเทศไทยได้
เป็นแบรนด์เดียว
ใช่
ของไทยที่มี Perfumer ระดับโลกมาถึงที่นี่
ทำได้ <laughs> โหดมาก อืมโหดมาก
จริงๆ นะครับซึ่งแน่นอนขอพูดถึงเขาก่อนเป็นคนแรกเลยตัวนี้ชื่อว่ากลิ่น
ใช่ Mystery for Him อ่าซึ่งเขามาเพราะว่าอะไร
Mystery for Him Mystery for Him
เพราะว่าเขาปรุงกลิ่นนี้
ใช่
เขาปรุงขวดนี้
และจะมีกลิ่นใหม่กำลังจะมาด้วย
ใช่กำลังมีกลิ่นใหม่ที่เขาปรุงเหมือนกันออกมา อ่าซึ่งขวดนี้เป็นขวด limited นะครับ
ซึ่งน้องแมนช่วยหามาให้ได้ <laughs> ด้วยความเป็น วี วี ไอ พี
อืมไม่ขนาดนั้นนะ
เนาะ
<laughs> เดี๋ยวพูดไปเขาหมั่นไส้
มีกี่ขวดเหอะจากแบรนด์นี้จากมิส
<laughs> สี่สิบกว่าบาทไอ้สี่สิบกว่าขวดบาทเลย <laughs> ก็ก็ถ้าลายมีทั้งหมดอ่ะผมก็มีมีเกือบทุกกลิ่นแต่ว่าหลังๆอ่ะคือไม่ได้ตามเก็บแล้วเพราะออกมาถี่เกินจนแบบ <laughs> ซื้อไม่ไหวแล้ว <laughs> อาทิตย์เป็นอาทิตย์ได้เลยนะมีมีช่วงหนึ่งเขาออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เก็บเยอะเหมือนกันสี่สิบกว่าขวดรวมโปรดรวมอะไรด้วยก็รวมๆกันก็สี่สิบอืม
โดยที่ยังไม่นับตัวที่เก็บตุนและเก็บซ้ำ
ใช่ใช่ยังมันจะมีกลิ่นหนึ่งอย่าง Rose of Male Planet เนี่ยก็มีห้าขวดไปแหละอืมใช่ไหมไม่ <laughs> ไม่ซื้อมาใหม่เลย
แต่เป็นกลิ่นที่ดีและราคาดีมาก
<laughs> ราคาถูก
ราคาดีมากๆดีมากๆคือ
แพ็กกงแพ็กเกจแบบเกินราคาพี่
เออขวดคือแบบดีฝาหัวสเปรย์ก็ดี
อืม ใช่
ทุกอย่างคือแบบไม่มีที่ติเลยนะตัวนี้
สวยจริง
ใช่ราคาพันกว่าบาทสองพัน
อืมไม่ถึงสองพันพี่ราคาพันเจ็ดห้าสิบเก้ายังไม่รวมว่าซื้อเกินสองพันเนี่ยเขาชอบมีโปรลดสิบเปอร์เซ็นต์พันเจ็ดห้าเก้าลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ลดไปร้อยเจ็ดสิบก็เหลือพันห้า
โอ้โห
วันกงวันเกิดก็เหมือนจะมีโปรลดไปอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเออเอาสรุปง่ายๆเหลือประมาณพันสามพันสี่
คุณภาพนี้แล้วคนปรุงระดับโลก
ใช่ อืม
โอ้ my god
ไม่ใช่ใครที่ไม่รู้ที่ไหนปรุงนี่คือนักปรุงกลิ่นตำนานที่ดังไปทั้งโลก
ที่ว่าเป็น Kings of
ฟกัน
Fragrance นะกลิ่นที่
มาปรุงให้คนนี้
โดนโดนก๊อป
อืม
แบบนี้จะเป็นตัวนี้เป็นตัวก๊อปไหมอะ
ก็เจ้าเจ้าตัวมาปรุงเองไม่เรียกก๊อป <laughs> ไม่นะเป็นเรียกเป็นการตีความใหม่นะครับ
<laughs> ก๊อปกลิ่นไหม อ่านี่ก็ตัวตัวนี้
โอ้โห
Mystery for Him กลิ่นเป็นยังไงครับ
หอมมาก ไม่ได้ใช้นานกลิ่น โอ้กลิ่นเขาจะออก fruity fruity ครับ fruity fruity amber ป่ะ fruity amber แล้วก็จะมีกลิ่นพวกควันกลิ่นไม้อะไรแบบนี้มา
ใช่ ตอนเปิดมันจะเป็นจริงๆถ้าดูตามโครงสร้างเนี่ยมันเป็น chypre
อืมอืมเขียวเขียว
พอเปิดเป็น citrus ขึ้นมาตอนแรกนะแล้วตรงกลางจะมีมีความ
อืม
spice ความ herbal
ใช
แล้วแต่ที่เขาเล่นกันแล้วตรงพอ
่
dry down base ปุ๊บตัวเนี้ยจะจะบิด
อืม
จริงๆพอตอนเปิดเนี่ยต้องบอกว่ามันคล้ายกับ
อืมอวันตัสมาก
Aventus คล้ายมาก
เหมือนเลยอืม
แต่พอกลางๆไปปลายกลายเป็นห้าสี่ศูนย์
ใช่กลายเป็นความแบบ amber อย่างๆอืมซึ่งไม่ไม่ได้เหมือน Aventus แล้วตอนตอนกลางถึงท้ายอ่ะอืมเพราะ Aventus จะมีความทิ้งทิ้งกลิ่นควันควันเอาไว้แต่อันนี้ไม่มี
หวานขนม
อืมหวานขนมใช้ง่าย
มีความ masculine น้อยลง เพราะว่ามันมีความหวานขนมตัวมา
อืม
มามามา blend มาเบรก
ใช่
ตัวนี้ Mystery for Him
อ่า
นะครับ ก็เป็นผลงานของคุณ Jean-Christophe Herault เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ถัดมาก็เป็นตัวนี้ตัวนี้เป็นคือจริงๆแล้วมันมีหลาย batch
ใช่มีหลายแบบ
หลายหลายตัวมาก ซึ่งคนที่เขาเป็นแฟนคลับของตัว Aventus เนี่ยเขาเก็บทุก batch แล้วเขาก็จะเทียบว่า batch ปีนั้นปีนี้เป็นยังไงต่างๆ
อืม ถึงมีกลุ่มถึงกับมีกลุ่ม Aventus เล้าอะว่าแบบแบบนี้กลิ่นอะไรนำแบบนี้กลิ่นอะไรนำแบบนี้กลิ่นอะไรนำ
หลายคนบอกว่า เอ่อเป็นความตั้งใจ
อืม
เพื่อให้แต่ละ batch ไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ ทางแบรนด์ก็บอกว่า
อืม
มัน
ไม่
มันเป็น สารสกัดจากธรรมชาติส่วนผสมธรรมชาติซึ่งก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละปีแต่ละ
อืม
batch
อ่าก็เลยทำให้ไม่เหมือนกัน ก็เป็นไปได้อย่างอ่ะหน้าแล้งมะนาวหน้าแล้งกับมะนาวมะนาวนอกฤดูกับมะนาวในฤดูก็ไม่เหมือนกันมะนาวก็จะไม่มีน้ำอืมรสชาติก็จะไม่ได้ ไม่ได้ฉ่ำอ่ะ บางทีก็ไม่เปรี้ยวเลยทำ
คือสูตรเดิมนะแต่วัตถุดิบมาคนละรอบคนละปี
<laughs> อืม อ่า ก็ไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้มีความสวิง
ใช่
ของกลิ่น <coughs> ซึ่งขวดนี้ปีอะไรครับ แอบเห็นมาว่าแบชหนึ่งหก
หนึ่งหก ก็
หนึ่งแปดราคายังแรงเลย หนึ่ง <laughs> คนนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ อ่ะแต่เมื่อกี้หัวสเปรย์ที่ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความ Creed ก็คือหัวหัวต้องมีเสียงอย่างเงี้ย
อืม แต่คนใหม่ๆไม่ใช่แบบนี้นะขวดฝาใหม่ดีมากนะพี่
หรอ
อันนี้อันนี้เป็นอะไรพลาสติกปะ
ใช่
โอ้โหฝาใหม่ปิดดังแก๊ก
อ๋อเหรอตาย
ฝาเหล็ก ตัวใหม่เป็นฝาเหล็กแล้วเพิ่งคิดได้เหรอ
วาย
<laughs> ควรต้องทำฝาให้มันดีกว่านี้
เพิ่ง เอ่อ เพราะ ต้องบอกว่า
อืม
แต่เดิมเนี่ยขวดเขาจะเป็นไซส์อันนี้น่าร้อยยี่สิบไหม
อืมอ๋อเยี่ยม
ร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ปัจจุบันนี้กลายเป็นร้อยมิลลิลิตรหมดแล้ว
ไหล ปัจจุบันไหลตกนะไหลจะตกเลย อันนี้เสริมบ่าอันนี้บ่าตก
ใช่
หายไปยี่สิบมล
พี่ก็เลยเลิกตามแล้ว
อืม
ด้วยขวดคือตอนนี้เรามีแก๊งขวดร้อยยี่สิบมิลลิลิตรเนี่ยอยู่ ระดับระดับหนึ่งแต่พอเปลี่ยนปุ๊บเอามาเรียงด้วยกันมันมันเข้าไม่เข้าเหมือนก่อนหน้าหน้านี้เราทำคลิป
อืม
ไบเรโดใช่ไหมที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคนละไซส์คนละสี
อ่า อย่างห้าสิบมิลมันก็จะขวดมันก็จะเตี้ยลงมา แรงมากเลยนะเนี่ยแปดสิบหก
ใครบอกว่าไม่ทน
อืม
คือถ้ามาเจอพวก batch เก่าๆเนี่ยโอ้ทั้งทนทั้ง
โหด
โหด เนี่ยคือมีความควันความทา
แล้วก็ไม่ใช่แค่แบบที่โหดราคาก็โหดด้วย <laughs> เท่าที่รู้มาที่เห็นผ่านตาล่าสุดแบบแปดสิบแปดแบบที่ขึ้นต้นด้วยสิบแปดก็สตาร์ทหมื่นหนึ่งแล้วนะ หมื่นหนึ่งพันขึ้นไป
อือฮึ
ในตลาดมือสอง ตั้งแต่หมื่นหนึ่งพันออกห้างก็ไม่ได้ถือว่าแพงนะมันคือราคาสตาร์ท แต่จริงๆมันราคามันไม่ได้อยู่ range นี้อืม
อ่ะถ้าเทียบสองตัวนี้
อ๋อไม่ใช่สิแบบสิบแปดราคาหมื่นแปด <laughs> แล้วถึงบอกไงที่แบบสิบหกราคาเท่าไหร่
เนี่ยถ้าเทียบกัน ไม่อ่ะ
ไม่เหมือนเลยแทบจะไม่เหมือนกันเลยอืมอันนี้เปิดมาควัน
ไม่เหมือนไม่เหมือน masculine มากๆ
ควันหนัง หนักมากเลยอะแบบมวลโหด อืม
Aventus
อันนี้ friendly เนาะ เออเป็นห้าสี่ศูนย์จริงๆด้วย <laughs> มาเร็วมาก
ใช่
<laughs> ไม่ถึงสิบนาทีเลย อันนี้เป็นตัวครบรอบ
อ่ะ ครบรอบสิบปีก็จะเป็นขวด
สีดำ
ฟรุ้งฟริ้งแบบนี้
แล้วน้ำข้างในยังเหมือนเดิมไหมครับ
ไม่รู้ว่า
อืมต้องลองดม
เอาหมายถึงหมายถึงกลิ่นเหรอคะ
ใช่ใช่
ไม่เหมือนเมื่อเมื่อเทียบกับอันนี้แล้วไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหม โอ้ยน้ำสิบหกมันเทียบไม่ได้ <laughs> มันเทียบไม่ได้พี่โอ มันลึกอะอันนี้มันลึกอะแบบมันลึก
แต่เนี่ยเสียงก็ยังมีนะ
อืม ใช่ เราก็ไม่เข้าใจเนอะว่ามันไม่ทำให้มันดีๆเลย
อ่ะ เอกลักษณ์เอกลักษณ์
อืมนี่เหมือนเลย นี่มีความ fruity amber ไหมพี่
ลดความควัน
อืมลดควันออก
นะ fruity นำแล้วก็มี amber มีความ
อืม
สังเคราะห์รู้สึกว่าเป็น amber สังเคราะห์ขึ้นมา
แน่นๆอืมอึบอึบขึ้นมา
มากขึ้น ความโปร่งลดลงด้วย
ใช่ ไม่ไม่โป่งเลย
คือฐานะที่บอกว่าเป็นกลิ่นเดียวกัน
อืม
ใช่ไหม
Aventus เหมือนกันแต่กลิ่นไม่เหมือนกันเลย
ใช่ก็ คล้ายคล้าย
มีมีวายเดียวกันแต่มีต้นไม่เหมือนอืมต้นไม่เหมือน
คือถ้ามาเทียบแบบนี้ก็คงจะ
ไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือนหรอก
แต่ถ้าใช้จริง
แบบ full wear เอาเดินออกจากบ้าน
ๆอ่าคนก็คงอ้าว Aventus เหรออะไรเงี้ยอืมสรุปทักเอามองบังเหรอ <laughs> เรียบร้อย
ตัวนั้นก็อะไรนะ Explorer
Explorer ก็ขายดีมาก ขายดีมาก
ก็เป็นกลิ่นที่ดีเป็นกลิ่นที่ดีคือเป็นกลิ่นที่เข้าถึงง่าย
ใช่
หรืออย่างฮาซิวัตอย่างเงี้ย
ฮาซิวัตก็ก็ก็ดี
ก็ดี
แล้วก็แบบโอริออนของทิเซนาเทเรนซี่คือ
ก็มีความ
มันเป็นต้นแบบของกลิ่นหลายๆกลิ่นในตลาดแล้วอะอืมเรารู้สึกว่ามัน
เป็นโทนกลิ่นที่ให้ inspiration กับแบรนด์อื่นๆที่ตามมา
ใช่ใช่
ขึ้นกับว่าแต่ละแบรนด์เอาไปบิดเป็นยังไงแหละ
อืมซึ่งมันบิดได้นะโคมมันบิดไปบิดมาได้
อย่าง Mystery for Him เนี้ยตัวนี้ก็บอกว่ามันเป็นการเปิด
อืม
ที่ได้ inspiration มาจาก Aventus เหมือนกันแต่พอ
อืม
dry down ลงไปปุ๊บกลางๆกลายเป็นห้าสี่ศูนย์
ใช่ซึ่งคุณจะไปบอกเขาก๊อปก็ไม่ได้ว่าเจ้าตัวปรุงไง <laughs> มันคือการตีความใหม่โดยคนปรุงคนเดิม
ใช่ซึ่งทาง
ให้มัน friendly ขึ้น
ทางคุณพอลมิธนะก็บอกว่าอยากได้อะไรที่เหมือน
อืม
Aventus แต่มีลูกเล่น
ใช่
มีความ
ใช้ง่ายด้วยอืม
ใช้ง่าย สนุกสนานมากขึ้นก็เป็นอันนี้ซึ่งเขาตอบโจทย์ตอบโจทย์ได้ดีมาก
ใช่ ขายดีมาก ขายดีมากๆเลย แป๊บ โอ้โหรู้สึกจะตีกันตายอ่ะ ตอนเขาออกมาใหม่ๆ ขวด limited อ่ะ โอ้ด่าสาเสียเทเสียเลยนะบางคนอ่ะ
เพราะว่ามันมันเปิดช่วงเวลาให้จองได้ไม่ไม่
อืม ลูกค้าประจำบางคนยังยังไม่ได้เลยนะ ลูกค้าประจำบางคนในที่นี้หมายถึงว่ามิดออกกลิ่นอะไรใหม่มาก็ซื้อนะ ไม่สนด้วยว่ากลิ่นเป็นยังไงก็ซื้อยังยังกดไม่ได้
โอ้ยนี่คือพอไม่ได้กดเองนี่ฝากน้องแมนกด
เออ อืม
นะครับ วี วี ไอ พี ก็เลยได้มา
ไม่เป็นไร ที่ไปพูดเยอะ <laughs> เดี๋ยวเขาเพ่งเล็ง
โอเค โอเคโอเคคราวนี้พอผ่านมาว่าเออเขาเป็นคนที่ปรุงน้ำหอมแนวผู้ชายเก่งเนาะ
อืม เก่งครับ
ปรากฏว่าตอนที่เข้าไป search ข้อมูลจริงๆเราไม่ได้คุ้นชื่อคุณ Jean-Christophe เท่าไหร่เลย
อืม
เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกปลื้มกับ Aventus เท่าไหร่รู้สึกมันมันแมนเกินไป
อ่าใช่ มันในในฝั่งผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราแม่งใช้ Aventus ว่ะนึกออกปะการก้าวเข้าสู่ niche ในช่วงแรกๆอ่ะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูแม่งใช้ Creed Aventus ว่ะเท่ดูเท่อะไรเงี้ย
มันเป็นตัวที่บอก status
อ่ามันเป็นตัวแบบบอกเอาง่ายๆเหมือนแบบใช้กระเป๋าแบบชาแนลนาฬิกาโรเล็กน้ำหอม Creed Aventus อะไรประมาณนั้นน่ะมันคือแบบนั้นอืมแต่พอมาเล่นจริงๆก็จะรู้สึกว่าก็ <laughs> ไม่ได้เท่าไหร่นะ
ใช้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
โอ้ยนานแล้วนานไม่ไม่ไม่ได้แตะเลยดีกว่าอืมไปไปใช้ตัวอื่นไหมวะแต่แต่ช่วงแรกๆที่ที่มาเล่นนิสอะก็ใช้บ่อยก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันมันพาวอ่ะมันพาวว่าเฮ้ยเราใช้ Creed แต่จริงๆแล้วมันก็มันมีตัวเลือกที่ดีกว่านั้นในราคาที่ไม่ต้องแพงขนาดนี้อืมแล้วให้ผลลัพธ์ที่ไม่ต่างกัน
เช่นอะไร เรือลาโบเงี้ยเหรอ
โอ้ยอันนั้นหนักเลย <laughs> อันนั้นหนักกว่านี้อีก
<laughs> หนักกว่าอีก
หนักกว่านี้อีกอย่างเช่นก็นิชานี่ฮาซิวะ
<laughs> อ่า
โอริออนทิเซนาเทเนซี่ Montblanc Explorer ด้วยซ้ำไป ก็ไม่แย่นะ Montblanc ก็ถือว่าทำมาไม่แย่นะเพราะโทนกลิ่นคล้ายๆกัน หรืออย่างแบรนด์ไทยก็จะเป็นแบบ Whisper of the Wood ของ Vibe แล้วก็ตัวนี้
Mystery for Him ของ Myth
Mystery for Him ของ Mid
คืออยู่ในแก๊งเดียวกันอยู่ใน
อยู่ในกลุ่มกลิ่นเดียวกันอืม
เครือญาติกลิ่นเดียวกันใช่ซึ่งมีความคล้ายกัน สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up บวกบวก
ใช่ใช้ไปเขาไม่รู้หรอกว่าคุณใช้ Creed หรือเปล่าอ่ะใช่ไหม เราไม่ได้แบบพอใช้เสร็จปุ๊บเราเอามาห้อยคอว่าเอ้ยกูใช้ Creed นะเว้ยเลย
ใช่ใช่
คนดมอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเออหอมไม่หอมแค่นั้น อืมสำหรับผมนะ
จริง
เออ
ก็ยังเคยฉีดเอ่ออะไรนะคล้ายคริสเตียนเงี้ยแล้วก็ไปไปคลินิกไปหาหมอหมอกดสิวหมอทักอุ้ยใช้ขวดแดงๆหรือเปล่าคะ
อ่า ห้าสี่ศูนย์เหรออ๋อ
เออ
จริง
มันคนละเรื่อง
มันคนละเรื่องมากๆเลยจริงๆเอาง่ายๆคือผมใส่ผมใส่ห้าสี่ศูนย์ช่วงนั้นห้าสี่ศูนย์แบบดังๆผมก็ผมก็เฮอผมเป็นหนึ่งในนั้นที่เฮอก็ใส่ห้าสี่ศูนย์ไปเขาทักว่าผมใช้ซาวาด แบบมันมันเหมือนตรงไหนวะคือแบบ
นะ
<laughs> มีอะไรที่มันเกี่ยวกันเหรอวะไม่มีเลยนะเว้ยอะไรเงี้ย แต่ก็เข้าใจได้คือคนที่เขาไม่ได้เล่นน้ำหอมเขาก็ไม่ได้รู้หรอกว่าแบบกลิ่นมันเป็นยังไง
ใช่
แต่ถามว่ามันหอมไหมสำหรับเขาคือมันหอม
ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
เท่านั้นแหละอืม
คราวนี้พอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมปรากฏว่าเฮ้ยเขาปรุงอีสองตัวนี้ด้วย
อืม อื
ซึ่งสองตัวสองตัวที่ชอบมากๆทั้งสองตัวใช่
ม ดิสคอนไปแล้ว แล้วขวดแบบว่า detail เขาน่ารักนะ ข้างในแบบไส้เบลเลอร์
ไม่ใช่แค่ไส้นะขอบ
เออขอบทำไมมีสีแค่ขอบขวดเดียวอะ
ขวดใดๆก็ ความมุมก็ไม่เท่ากันนะมีมุมป้านมุมแหลม
อืม ใช่ใช่อันนี้แหลมอันนี้ไม่รับแต่อันนี้จะรับรับคมหน่อยมันจะมีแบบมุมข้างใน
อืม แล้วก็มีการตีขอบข้างบนข้างล่างไม่มี
อืม อุ้ยอืมอ๋อนี่ไม่ใช่แม่เหล็กผมรู้ว่าเป็นแม่เหล็ก
ไม่ใช่แบบปอกแป๊ก
คือเขาปรุงกลิ่นนี้ด้วย
ใช่ครับทั้งทั้งสองตัวเลยืมาจากแบรนด์
อ ม
อะไรเนี่ย
บริเซกาอืม
Balenciaga Balenciaga ใช่ ซึ่งปกติแบรนด์นี้ก็จะทำอะไรที่มันแบบ แปลกๆหลุดโลก
เออเขาทำน้ำหอมขวด สวยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> เห็นจะทำอะไรออกมาไม่รู้ กระโปรงผ้าขนหนู
รองเท้าบูท
รอง อ่ารองเท้าบูทใหญ่
แบบแปลกๆใส่อะไรคงจะไม่ค่อยได้มั้ง
ๆอ่าเสื้อเสื้อที่แบบมีสองฝั่ง เสื้อข้างหนึ่งเป็นเชิ้ตอีกข้างหนึ่งเป็นเสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ในตัวเดียวกันนะ
บาเลนเซีย
<laughs> คือแบบอะไร
Balenciaga โดย
อืม
เอ่อ Balenciaga ปารีส
อืม
เนาะก็เอ่อเขามีน้ำหอมออกมาจริงหลายตัวแหละแต่ว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่ เอ่อพอเก็บ
อ่า
ซึ่งเชื่อไหมว่าเป็น blind buy ทั้งคู่
จริงเหรอ ทำไมถึงบายอ่ะพี่
ยัง เพราะขวด
อ๋อ โคตรสวย
ดีไซน์คือซื้อเพราะดีไซน์เลยขวดคือเป็นแบรนด์ฝรั่งเศส
โคตรสวยจริง โคตรสวยจริงนี่ดูขวดนี้ผมชอบขวดนี้มากเลยอะแบบเออมีรายละเอียดอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างในไส้หลอดเนี่ย
มีการ์ตูน ต่างๆ
มีแบบความแบบ
มีไส้หลอก
เออมีไส้หลอกไส้จริงอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แบบเหมือนกันกับไส้ตรงนี้
ไส้หลอกไส้จริง
ก็คือคิดมาดีอ่ะผมว่าเขาคิดมาดี เออ
อย่างตัวแรกที่ blind buy มาคือตัวนี้ Florabotanica ตัวนี้เป็นตัวแรกๆเลยที่
อื
ที่ซื้อเข้าบ้านมาหลังจากเข้า
ม
Thailand Fragrance Lover
อันนี้เป็น หรอโหนานแล้วเนี่ย
นานมากนานมาก
กี่ปีแล้วอะพี่
ก็หลายปีแล้ว
อืมอันนี้เป็น floral อันนี้เป็นโรซ่า
นะเริ่มเริ่มเริ่มตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ Flora Botanica ตัวนี้
โอเค
Rosabotanica
ลอง
อ่ะ
flora กัน
Florabotanica เนี่ยจะเป็นแนว จากชื่อเคยดมไหมเหมือนต้องเคย
เคยเคยครับ
นานๆมาแล้ว
เคยดมแล้วก็จำได้ว่าดีมาก
เป็นกุหลาบ เขียวเขียวบางคนบอกว่ามีความกัญชา
เออมีความตุยตุยเรียกว่าตุยตุย อืมมีความเขียวกัญชา มี floral แล้วก็มีเหมือนแบบกัญชาออกมา มันเป็นเขียวแบบ เขียวอื่นๆอ่ะ
พี่ไม่ได้พี่ไม่ get คือพี่รู้สึกว่ามันเป็น
<laughs> พี่ไม่ get
มันคือดอกไม้แบบร้านดอกไม้เยอะๆที่มีความเขียว
อืม ใช่
แค่นั้น
เป็นร้านดอกไม้ที่เจ้าของร้านปลูกกัญชาที่มีดอกอยู่ข้างหน้าผมรู้สึกว่ามันมีความเหมือนคือกัญชามันจะมีกลิ่นแบบดอกดอกตุยๆอ่ะแบบ อึบอึบ
อืม
อึนๆมึนๆแปลกๆอะไรเงี้ย
อืม
<laughs>
กัญชาที่รู้จักเลวร้ายกว่านี้เยอะ
เออบูดไปเลย
มันจะมีความควันเวียนหัวแต่นี่รู้สึกว่ามันมันเป็นอาจจะเป็นกัญชาสด
อืมอ่ะใช่กัญชาสดมันคือกัญชาสดอืมจากต้นเลยอะพี่เหมือนดมจากจากต้น
มากกว่า ใช่ อย่างนี้โอเคไม่ใช่กัญชาที่เป็นควัน
ไม่ไม่ได้ burn เออไม่ใช่กัญชาที่ถูก burn
ครับ
อันต่อไปเป็นโรซ่า
Rosabotanica อันนี้คือเป็นรักมากเขาปรุงทั้งสองตัวเลยคุณ Jean-Christophe
อันนี้เขาก็ปรุงใช่ไหมเป็นคนเดียวกัน รักมากแสดงว่ามีมากกว่าหนึ่ง
มีตัวเดียว
อ่ะมีตัวเดียวมีขวดเดียว
ตัวนี้คือได้มาหลังจากที่ discon ไปนานมากแล้ว
อื
ใช่แล้วก็ได้มาคือแบบ
ม
ตัวนี้เป็นแนว อะไรเอ่ย ไม่ใช่กุหลาบ
โห fruity มากๆเลย
เป็นไวโอเลต
อืม เป็น fruity แล้วก็มี violet ชื่อกุหลาบแต่ไม่ได้กินแบบ <laughs> ไม่ได้กินกุหลาบ อืม fruity violet แต่สวยนะผมว่าสวยน่ารักกินน่ารัก
นี่กลิ่นน่ารักใช้
อืม
ไม่ยาก
ใช่ชิวๆวันสบายๆอะไรเงี้ยได้ เปิดก็จะ fruity ไปหน่อยอาจจะเวียนหัวสำหรับคนที่แบบไม่ได้ใช้น้ำหอมหวานมาก
เฮ้ยแต่พี่เป็นคนที่ไม่ไม่ใช่สาย fruity นะแต่ว่า
อืมก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะพี่
ไม่แย่ไม่แย่เพราะว่ามันเป็นไวโอเลตพอไวโอเลตมันจะดึงความเขียวออกมา
อืมอืม
แล้วก็ความสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีแบบเนี่ยสีแนวพาสเทล
อ่าสบายตาเขียวก็จะเป็นเขียวแบบเขียวอ่อนเขียวพาสเทลอ่ะ
ใช่แต่ว่าชื่อแม้ว่าจะเป็น Rosabotanica แต่ ไม่รู้สึกว่าเป็น rose เลย
ใช่ floral ก็ไม่ได้ floral จ๋าขนาดนั้นอืมก็จะมีความอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ข้างใน
ใช่ ซึ่งแต่คนเนี้ยคุณลุง Jean-Christophe เนี่ยคือแบบ
อืม
ก็ทำได้นะ
เขาเป็นลุงไปแล้ว
ไม่รู้แก่ไป
<laughs> ผมจำได้ว่าหน้าเขายังหนุ่มๆเลย
ก็เราจะดูรู้สึกตัวเราเราเด็กตลอด
อ่าใช่งั้นเรียกลุงกันดี
เรียกทุกคนว่าพี่พี่แมนครับนี่
<laughs> เออ
แล้วก็ เหมือนเป็นการการปรุงที่ ค่อนข้างจะมีความหลากหลายแตกต่างน้ำหอมผู้ชายก็ทำได้ดีมากๆน้ำหอมที่เป็นอาจจะ
อืม
feminine unisex ก็ทำได้คือแบบดีมากจนเป็นตำนานอย่างตัวเนี้ย Florabotanica หลายๆคนอย่างในแก๊ง Thailand Fragrance Lover ก็บอกตัวนี้เป็นหนึ่งในตำนานที่ควรจะมีจริงๆ
อืมใช่คือคือตัวนี้ลงตลาดแป๊บเดียวไปเลย
ใช่ใช่ใช่นอกจาก
อืม
ดีไซน์ขวดที่แปลก ทันสมัยแปลกตาแล้วนะก็ยังเป็นกลิ่นที่ใช้ได้ไม่ยากนะครับ
ใช่
แล้วก็ คิดว่าถ้า เวลาที่เราไปเจอคุณคุณ Jean-Christophe ให้เขาเซ็นก็คงจะเอาพวกนี้ไปลองให้เขาเซ็น
อืม อืมเขาจะแบบเออเอาเออเออ
หรอ
ได้เหรอไอ้ปรุงอ่ะ <laughs> เขาจะงงไหมพี่หรือว่าเขาปรุงให้เยอะมากเลยนะ
<laughs> ไม่หรอกเขา ก็น่าจะเป็นร้อยขวด
อืม
ร้อยร้อยกลิ่น
ว่าสมมติว่าสมมติว่าถ้าเป็นพี่พลอยพี่พลอยจะจำได้ไหม ทุกกลิ่น <laughs> ได้ใช่ไหม
ได้ดิ ได้ได้
ทุกกลิ่นที่พี่พอปรุงไว้อะ
ใช่
เออก็ก็อาจจะเขาก็อาจจะจำได้นะ
เรายังไม่ถึงจุดนั้นไง
เออ
แต่ก็
นี่ก็เลยบอกไม่ได้
ยังยังบอกไม่ได้แต่เราก็โอเพนนะถ้าใครจะมาจ้าง
<laughs> เออ
<laughs> นะฮะก็ ลองติดตามข่าวคราวต่างๆผ่านทาง MITH Thailand นะว่าเขาจะมาเมื่อไรอะไรยังไงเผื่อจะไป Meet and Greet กับคุณ
ใช่ อืม
Jean-Christophe Herault
ครับ นี่สวย
แล้วก็ขอขอบคุณทางแบรนด์ MITH อีกทีหนึ่งที่เรียกว่าเปิดโอกาสนะเรียกว่าส่งเทียบเชิญมาแล้ว
ใช่ครับ อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวคงจะไปเก็บ ภาพสวยๆเก็บวิดีโอคลิปต่างๆเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า
ตัดชุดสั่งสั่งตัดชุดแล้วนะครับ
มันเป็นยังไง เรียบร้อย
<laughs> โอ้โห เป๊ะทุกงานจริงๆ <laughs> ยอม
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันกับ Paul's Selection ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ